ยอดวิถีแห่งปีศาจบทที่ 41 ล้อเล่นกับความรู้สึก 5 ลู่เซิ่งพลันงงงวย เมืองเลียบคีรีเทียบกับเมืองเก้าประสานไม่ได้เหลาสุราแห่งหนึ่งของเมืองเลียบคีรีไปอยู่ที่เมืองเก้าประสานมูลค่าอย่างน้อยเท่ากับมี10แห่ง ที่นี่ถึงกับมีเหลาสุรา15แห่งนี่มิใช่จำนวนมากธรรมดาแค่เหลาสุรา15แห่งนี้ขนาดใช้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลลู่ซื้อก็ไม่แน่จะซื้อได้ เป็นเพราะนอกจากเงินทองเปลือกนอกแล้วคิดจะเปิดเหลาสุราในสถานที่เหล่านี้เบื้องหลังจำเป็นต้องออกแรงติดสินบนมากเกินไปบนบนล่างล่างอย่างน้อยต้องมีตั๋วเงินร้อยหมื่นตำลึงนี่ก็มากกว่าทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของตระกูลลู่แล้ว อันใดคือเศรษฐีนี่เอง ลู่เซิ่งยามนี้เข้าใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าอะไรคือเอาเงินฟาดหัวอะไรคือขว้างทองหมื่นแท่งอะไรคือถูกเลี้ยงดู หนำซ้ำยังไม่พูดถึงเงินทองแค่จำนวนเส้นสายเบื้องหลังนายผู้เฒ่าเฉินเกิดเขาระปากมิพักเอ่ยถึงเรื่องวัตถุดิบยาของบำรุงจะแก้ไขได้โดยสิ้นเชิงยังมีการเสาะหาวรยุทธ์อีกคงจะง่ายดายเหลือเกิน เมืองเลียบคีรีเทียบกับเมืองเก้าประสานไม่ได้ที่นี่เป็นเมืองยุทธศาสตร์ส่วนกลางตั้งอยู่ที่จุดคอขวดระหว่างแดนเหนือกับจงหยวนการป้องกันเมืองกับระดับบนของราชสำนักล้วนมีความเกี่ยวข้องโดยตรง สามารถลงหลักปักฐานที่นี่กลายเป็นคหบดีอันดับหนึ่งได้พื้นฐานของนายผู้เฒ่าเฉินจะต้องเหนือกว่าจินตนาการของลู่เซิ่งมากแน่ย่อมไม่ใช่ทานทนไม่ได้ดั่งคำวิจารณ์ของคุณชายที่เจอเมื่อวาน เฉินอวินซีที่อยู่ตรงข้ามสารภาพรักลู่เซิ่งรู้ว่าถ้าสตรีสารภาพต่อให้ที่นี่มีกระแสนิยมเปิดเผยก็จำเป็นต้องใช้ความกล้ามากมายเฉินอวินซีทำแบบนี้แล้ว เขาสูดหายใจลึกๆคำหนึ่งมองเด็กสาวที่อยู่ใกล้แค่คืบตรงหน้า ท่านเก็บของไว้ก่อน เฉินอวินซีได้ยินพินิจมองลู่เซิ่งค่อยมองสัญญาการค้าบนมือของตัวเองกัดริมฝีปากเบาๆพร้อมเก็บสัญญาการค้าไว้ พี่ใหญ่ลู่ท่าน ข้าไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกดีต่อท่านสำหรับคนอื่นขายาวๆของท่านเป็นข้อได้เป็นความพิการแต่กำเนิดแต่สำหรับข้าขาท่านกลับเป็นส่วนที่งดงามที่สุดของท่านลู่เซิ่งอดกล่าวคำพูดนี้ออกมาไม่ได้เป็นไม่พูดอยู่ไม่สุขโดยแท้ เฉินอวินซีได้ยินยังนึกว่าลู่เซิ่งปลอบนางแต่พินิจดูลู่เซิ่งแล้วนางเพียงเห็นความจริงใจจากด้านในทันใดนั้นนางรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังพูดความจริงลู่เซิ่งชอบขายาวๆจริงๆไม่ใช่ชอบเด็กสาวตัวเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มเหล่านั้น แต่ว่าลู่เซิ่งเปลี่ยนน้ำเสียงเฉินอวินซีท่านแน่ใจหรือว่าท่านรู้จักข้าจริงๆรู้ว่าข้าเป็นคนแบบไหนจริงๆพวกเราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่เดือน ส่วนที่ท่านเห็นข้าก็คือด้านที่อยู่ในสถานศึกษายามปกติท่านยังไม่ได้รู้จักข้าโดยสมบูรณ์จริงๆข้าก็ไม่ได้รู้จักด้านอื่นๆของท่านอย่างสมบูรณ์จริงๆข้าไม่หวังให้อีกครึ่งหนึ่งในอนาคตของท่านเสียใจเพราะการตัดสินใจที่ได้ทำลงไปตอนพบด้านอื่นๆของข้า เขากล่าวคำพูดนี้ความจริงส่วนใหญ่คือไม่ต้องการดึงเฉินอวินซีเข้ามาในชีวิตตัวเอง เขาที่มีเครื่องมือปรับเปลี่ยนเคยพบเจอการดำรงอยู่เช่นภูตผีปีศาจไม่เหมือนคนทั่วไปที่ยอมเป็นคนธรรมดาเขาคิดเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองไม่ต้องการเหมือนคนทั่วไปเพียงอาศัยโชคกับความประมาทเลินเล่อของคนอื่นเพื่อให้อยู่รอดเขาต้องการควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองในโลกที่ดำมืดอันตรายใบนี้ นี่จึงเป็นสิ่งที่เขาต้องการชีวิตและการแสวงหาเช่นนี้เต็มไปด้วยอันตรายการสร้างครอบครัวเร็วเกินไปสำหรับเขารังแต่จะกลายเป็นจุดอ่อนที่คนอื่นคว้าไว้ เฉินอวินซีฟังคำพูดนี้ของลู่เซิ่งจบกลับไม่เพียงไม่มีความผิดหวังอย่างผิดวิสัยพานสองตาสว่างไสวกว่าเดิม พี่ใหญ่ลู่มองเงินทองเหมือนปุ๋ยดินอวินซีทราบว่าตัวเองไม่ได้มองคนผิดนางจ้องมองลู่เซิ่งด้วยดวงตาเป็นประกายแวววาว ในเมื่อพี่ลู่ยังไม่ยินดีอวินซีจะเชื่อฟังท่านภายหลังจะตั้งใจทำความรู้จักท่านทำความรู้จักทุกอย่างของท่านรับทุกอย่างของท่านนางพูดจบสองมือกุมใบหน้าแดงกำหมุนตัวหนีไปแล้ว ลู่เซิ่งมองเงาหลังที่ห่างออกไปของนางในใจหมดคำพูด นี่นับว่าให้ผลตรงกันข้ามหรือ เขาส่ายหน้ากลับไปเรียนต่อที่ห้องเรียน ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเวลาหนึ่งวันผ่านไปในวันนี้หวังจือเฉวียนยังไม่ปรากฏตัวซ่งเจิ้นกัวหาเวลาว่างไปที่ห้องเช่าที่เขาอยู่ชั่วคราวไม่มีคนในใจกังวลอยู่บ้างจึงนัดแนะกับลู่เซิ่งว่าถ้าวันที่สองหวังจือเฉเซียนยังไม่มาจะไปตามหาเขาด้วยกัน ผ่านไปอีกหนึ่งคืนวันที่สองลู่เซิ่งเข้าห้องเรียนทันเวลาตามเดิมตอนผู้เฒ่าหลูเริ่มสอนหวังจือเฉวียนยังไม่มาอีก ผู้เฒ่าหลูเรียกชื่อถามสถานการณ์ในบ้านของเขาหลายประโยค ห้องเช่าของข้าอยู่ใกล้กับหวังจือเฉวียนเมื่อวานไม่เห็นในห้องเขาจุดไฟคล้ายกับออกไปด้านนอกแล้วนักศึกษาที่ร่างกายดูอ่อนแอมากคนหนึ่งลุกขึ้นตอบ กลับบ้านเก่าไปหรือไม่ผู้เฒ่าหลูขมวดคิ้วกลับบ้านก็สมควรขอลาหยุดกับสถานศึกษาสิใช้ไม่ได้เขาไม่อยากได้การแนะนำการทดสอบประจำปีของปีนี้แล้วกระมัง การทดสอบประจำปีจำเป็นต้องให้สถานศึกษาร่วมกันลงนามแนะนำขึ้นไปต้องส่งรายชื่อขึ้นไปไม่อย่างนั้นก็เข้าสอบไม่ได้ถ้าหากว่าความประพฤติในสถานศึกษาย่ำแย่เกินไปก็จะไม่ได้รับการแนะนำแม้แต่คุณสมบัติเข้าร่วมการทดสอบประจำปีก็ไม่มี การทดสอบประจำปีกำลังจะมาถึงหวังจือเฉวียนไฉนจึงได้กระทำเลอะเลือนเช่นนี้ซิงเจิ้นกัวกล่าวเบาๆรีบลุกขึ้นอาจารย์หลูอาจเป็นเพราะหวังจือเฉวียนประสบเรื่องด่วนอะไรชั่วคราวข้ารู้จักลูกผู้น้องในเมืองของเขาอีกเดี๋ยวข้าจะไปถามสถานการณ์ดู ไปเถอะระหว่างเพื่อนนักเรียนสมควรช่วยเหลือกันละกันผู้เฒ่าหลุดวงตาฉายความชื่นชม จากนั้นเรื่องนี้ก็ผ่านไปเริ่มสอนเนื้อหาต่อ ลู่เซิ่งมองซ่งเจิ้นกัวเห็นอีกฝ่ายขมวดคิ้วคล้ายกำลังเป็นห่วงหวังจือเฉวียนเขาตั้งสมาธินึกถึงเรือสำราญกลางดึกที่เคยไปมาลำนั้นบางทีถ้าถามซ่งเจิ้นกัวอาจมีเบาะแสบางส่วน จนกระทั่งเลิกเรียนเนื้อหาที่เรียนสำหรับลู่เซิงแล้วไม่มีความยากอันใดใช้ความสามารถในการเรียนของอดีตนักศึกษาวิจัยมารับมือสิ่งเหล่านี้การสอบผ่านง่ายดายเพียงยกมือจึงไม่มีความลำบาก แต่สำหรับซ่งเจิ้นกัวแล้วสิ่งเหล่านี้เกิดว่าแบ่งสมาธิก็เรียนได้ลำบากแล้วเรียนเสร็จเขายังต้องนั่งหมอบจัดเนื้อหาการบรรยายที่อาจารย์หลูสอนเมื่อก่อนหน้าจดมันใส่บันทึก พี่เจิ้นกัวลู่เซิงเดินไปกล่าวเบาๆข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องอยู่บ้างจื่อเฉวียนปกติระมัดระวังตัวยิ่งกับงานของสถานศึกษาก็ให้ความสำคัญยิ่งกว่าพวกเราคนไหนๆไฉนจึงไม่มาเรียนติดกัน2 วัน ซ่งเจิ้นกัวค่อยๆยกพู่กันขึ้นแสดงสีหน้าเคลือบแคลงเหมือนกัน ข้ากำลังคิดถึงตรงนี้พอดี ดังนั้นวางแผนไปจะถามสถานการณ์ดู ไปด้วยกันเถอะข้าเป็นห่วงอยู่บ้างเหมือนกันลู่เซิงเอ่ยอย่างจริงจัง ซ่งเจิ้นกัวมองลู่เซิงอย่างประหลาดใจ ความจริงก่อนหน้านี้ระหว่างคาบเรียนเขาได้ถามเพื่อนนักเรียนที่ปกติเล่นด้วยกันคนที่ทุกครั้งดูเหมือนสนิทกันยิ่งไม่ว่าหญิงชายต่างไม่มีใครยินยอมหาความยุ่งยากใส่ตัวไปหาคนถามไถ่พอฟังเรื่องนี้ก็พากันหาข้ออ้างแต่ละอย่างมาบอกปัดนี่ทำให้เขาเห็นอย่างชัดเจนว่าสหายที่เรียกกันเหล่านี้สุดท้ายเป็นคนยังไงจึงไม่พอใจยิ่ง กลับคิดไม่ถึงว่าลู่เซิงจะมาบอกด้วยตัวเองว่าจะไปกับเขา ก็ได้พี่ลู่โปรดรอสักประเดี๋ยวข้าขอเก็บของก่อน ได้ รอซ่งเจิ้นกัวเก็บของแล้วคนทั้งสองก็ออกจากสถานศึกษาอย่างรวดเร็วขึ้นนั่งบนรถม้าที่จองไว้ก่อนหน้านี้ที่ประตูตรงเข้าไปในเมือง ระหว่างทางสองคนต่างเป็นกังวลเล็กน้อยนิสัยของหวังจือเฉวียนเห็นการทดสอบประจำปีของสถานศึกษาสำคัญกว่าสิ่งใดไฉนอยู่ๆถึงกลายเป็นไม่มีข่าวคราว ในร้านผงหอมร้านหนึ่งบนถนนกำเนิดทองเมืองเลียบคีรีทั้งสองคนเดินหาเฉินหงลูกผู้น้องของหวังจือเฉวียนเจออย่างรวดเร็วเขาเป็นเถ้าแก่ของร้านนี้อายุน้อยก็ควบคุมกิจการด้วยตัวเองแล้ว พี่จือเฉวียนหรือไม่มีนะถ้าจะกลับบ้านปกติเขาจะมาถามข้าทุกครั้งให้ข้าช่วยเขาย้ายของนำกลับไปพวกหนังสือเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยหีบเอ่ยจะว่าไปข้าก็ไม่เห็นเขามาหลายวันแล้วเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ท่านพี่มิใช่ว่าไปอยู่กับพวกพี่ใหญ่ซ่งท่านหรือเฉินหงลูกผู้น้องของหวังจือเฉวียนถามอย่างสงสัย ซ่งเจิ้นกัวได้ยินสีหน้ายิ่งเป็นกังวลกว่าเดิมประสานสายตากับลู่เซิง ใช่แล้วก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันกับพวกข้าจริงๆเพียงแต่2 วันนี้ไม่เจอตัวเขาจึงมาถามดู อ้อจะว่าไปกลางดึกวันก่อนท่านพี่ก็มาที่นี่ครั้งหนึ่งขอถุงหอมกับแป้งน้ำชั้นดีหลายชิ้นเฉินหงหัวเราะขึ้นมาข้าว่า10 ส่วนมี8 ส่วนคือมีความรักแล้วเห่อถุงหอมกับแป้งน้ำที่เอาไปล้วนเป็นแบบของเด็กสาววัยรุ่นจูจู กลางดึกวันก่อนหรือยามไหนลู่เซิงพลันเอ่ยถามสีหน้าเปลี่ยนเป็นพิกลเล็กน้อย ราวๆยามโฉกระมังถึงอย่างไรก็ดึกมากแล้วข้าหลับไปแล้วถูกท่านพี่ปลุกให้ตื่นให้ข้าลงมาเอาของให้เขาเฮ้อเป็นเพราะถูกปลุกกลางดึกตอนนี้ความทรงจำยังชัดเจนเฉินหงลูบคางกล่าวจะว่าไปมาเอาถุงหอมกับแป้งน้ำดึกปานนั้นจู่ๆบนใบหน้าเขาเผยรอยยิ้มที่บุรุษล้วนเข้าใจออกมา ซ่งเจิ้นกัวสับสนอยู่บ้างหัวคิ้วขมวดมุ่นไม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องใด แต่ลู่เซิ่งกลับมีการคาดเดาบางส่วนในใจแล้วจิตใจหนักอึ้งขึ้นมา ซ่งเจิ้นกัวเห็นสีหน้าลู่เซิ่งก็ทราบว่าเขามีการคาดการณ์อันใดแล้วรีบบอกลาเฉินหง ออกจากร้านเขาลากลู่เซิ่งเข้าไปในมุมหนึ่งข้างทาง เยเวียงท่านว่ามานึกถึงเบาะแสอันใดออกแล้วใช่หรือไม่จื่อเฉวียนแม้แต่ลูกผู้น้องตัวเองก็ไม่บอกทั้งยังออกไปกลางดึกคืนวันก่อนแต่ว่าคืนวันก่อนเขาไม่ใช่ไปดื่มสุรากับเราที่เรือสำราญหรือเขามีสีหน้าเคร่งขรึม ลู่เซิ่งจ้องซ่งเจิ้นกัวอย่างจริงจัง เจิ้นกัวความจริงในคืนวันนั้นหลังข้าไปแล้วก็กลับไปเรือสำราญลำนั้นอีกรอบหนึ่ง ซิงเจิ้นกัวงุนงงเยเว่ยเซิงท่านกลับไปทำอะไรดึกขนาดนั้นแล้วเรือสำราญคงจะหยุดการค้าแล้วใช่หรือไม่ หยุดการค้าแล้วลู่เซิงกล่าวอย่างเคร่งขรึมข้าไปเพราะลืมถุงเงินไว้บนเรือจึงกลับไปหาคิดไม่ถึง คิดไม่ถึงอะไรซ่งเจิ้นเก่าสีหน้าเคร่งเครียดตามได้รับผลกระทบจากน้ำเสียงในคำพูดของลู่เซิง คิดไม่ถึงในเรือสำราญไม่มีใครสักคนแขวนโคมไฟแดงเต็มไปหมดลู่เซิงหยีตาเล่าต่อข้ารีบเข้าไปในห้องที่พวกเราอยู่ก่อนหน้าด้านในยังแขวนโคมไฟใหญ่สองใบแต่ก็ยังไม่มีใครเหมือนเดิมแม้แต่คนทำความสะอาดก็ไม่เห็นภายหลังข้าเจอถุงเงินจึงรีบวิ่งออกมาแล้ว ไม่มีสักคนเดียวหรือว่าทันใดนั้นซ่งเจิ้นกัวคล้ายนึกอันใดได้แล้วหรือหมายถึงจือเฉวียนเพื่อส่งแป้งน้ำกับถุงหอมให้เด็กสาวบนเรือสำราญจึงตั้งใจไปหาลูกผู้น้องกลางดึกแต่ในเมื่อท่านกลับไปเช่นกันไฉน มีความเป็นไปได้สูงยิ่งลู่เซิงนึกออกแล้วหยุดเดาเถอะพวกเราไปถามที่เรือสำราญกัน ซ่งเจิ้นกัวได้ยินก็พยักหน้า สองคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเรียกรถมาอีกครั้งมุ่งหน้าไปยังริมแม่น้ำไม้สนยามนี้สีท้องฟ้าค่อยๆมืดลงเป็นเวลาเที่ยวเล่นดื่มสุราบุพชาติตอนเย็นพอดี ซ่งเจิ้นกัวพาลู่เซิงไปถึงเรือสำราญที่พวกเขาเคยขึ้นก่อนหน้านี้ลำนั้นอย่างคุ้นชินทางเรือลำนี้มีชื่อว่าเรือสำราญอิงอิง